สาเหตุที่ผมต้องเอาเต่าตัวนี้มาลงอีกก็เพราะว่า
อ้าวไปเที่ยวไปเที่ยวเลยเร็ว
ตอนนั้นเต่าเขาเขาหายไปนะครับเขาหายจากบ้านไป คือแอบออกจากบ้านไปว่างั้นเดี๋ยวก็ ประมาณ เกือบสองปีนะ
กินหญ้าเป็นเหมือนพี่เกิ้ลไหมเนี่ย
เกือบสองปี
หืม
อันนี้คือภาพเดิมก่อนที่เขายังไม่หายนะครับตอนที่อยู่บ้านก็มาเที่ยว
จะไปไหน
ออกมาเที่ยวนอกบ้านนะเขาเขาก็หายไปสองปีนะครับ ตอนนี้ก็เจอเขาแล้วนะครับ ไปเจอเขาแล้วนะก็อยู่ที่วัดนะครับ หลวงพี่จับได้แล้วก็ไปโยนลงบ่อแล้วก็เลี้ยงไว้นะครับ เดี๋ยวดูว่า
จอด
ตอนที่ได้มานะครับ อันนี้เป็นภาพที่ได้มาวันแรกนะครับ ก็เอามามาไว้ในในตู้ปลาก่อนนะครับ ตู้ตู้เดิมเขานั่นแหละนะครับ เป็นพันธุ์ common snapper นะครับ เป็นเต่าที่กินเนื้อนะครับ ไม่ใช่เต่านานะครับ แต่เต่าเต่าพันธุ์นี้ชอบเอ่อออกเดินหากินกลางคืนนะครับ ออกเดินหากินกลางคืน นะครับ แล้วก็ ถ้าใครไม่รู้จักเต่าพันธุ์นี้นะครับ แล้วก็อย่าอย่าเผยเขากัดทีเดียวนะครับ ถ้าเขากัดนี่ก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ เต่าพันธุ์นี้ครับปากเขาคมมากนะครับ ยิ่งกว่าตะไคร้ยิ่งกว่าคีมเหล็กเลยนะ พอได้มาแล้วก็ ทำการอาบน้ำให้นะครับ อาบน้ำแล้วก็ป้อนเนื้อนะครับ เพราะมันเต่ากินเนื้อนะครับ พอป้อนเนื้อกันนะครับ พออิ่มแล้วก็ก็จะพาเขาออกไปเดินเที่ยวนะครับ เดินเที่ยวตาม ตามตาม ป่าหญ้าเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นเต่านานี่หดหัวนะอาจจะไม่เดินนะครับ แต่เต่านี้เดิน สบายเลยครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้หดหัวแล้วก็ไม่ นั่นนะครับ คือเต่าไอ้นี้มันเขาเขาแสดงออกได้นะครับเขาไม่แบบหดหัวแล้วก็อยู่เหมือนเต่านานะครับ นี่ชอบเดินเที่ยวแล้วก็หากินตอนกลางคืนนะครับ ถ้าตอนกลางวันเขาก็จะเออกบดานอยู่ในน้ำอยู่ในบ่อนะครับ อันนี้ได้จากหลวงพี่หลวงพี่ก็เก็บไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็พอเจอ เดินออกมาขึ้นบ่อมาเดินตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ก็เรียกเรียกให้หลานเนี่ยไปดูแล้วก็เอากลับมานะครับ เนี่ยครับปล่อยให้เดินเที่ยวตาม ป่าหญ้าอย่างเงี้ยเขาชอบเลยนะครับ ก็ดีใจครับสำหรับ ลงคลิปไปวันแรกนะครับ ผมลงคลิปไปวันแรกวันที่สองนี้เจอเต่าตัวนี้เลยนะครับ ดีใจมากเลยครับที่ได้กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ